สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot Abundance by พิญญานะคะ เบื้องบนมีสิ่งใดจะบอกผ่านพลังงานไพ่ขลังในวันนี้คะ ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์ของเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะคะ หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาดพลั้งไปขอประทานอภัยเพื่อนๆมาเป็นอย่างสูงนะคะ ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์เพื่อนๆทุกท่านด้วยค่ะขอพลังบุญพลังบวกจงมีแด่เพื่อนๆในที่ทุกสถานและในการทุกเมื่อ ว้าย ท่านเฮงเจียมา ว้าว ปอประกาศ กำลังเจออะไรอยู่ รู้เท่าทันหมดเนี่ยเนี่ย สิ่งที่เจอเนี่ย แน่ เห็นไหมล่ะ คือ ว้าย ผลประโยชน์ มาตำแหน่งนี้เลยอ่ะ ฮิวใจได้ด้วย ว้าว ฟูมฟัก คอมพลิเคท ว้าว ถูกใจเบื้องบนมีสิ่งใดจะบอกคะ พลังงานวันนี้คะ ว้าว เดินทาง เตรียมเตรียม ได้ไปเที่ยวแน่ๆเลยเนี่ย วางแผนไว้ค่ะเพื่อนๆ วางแผนไว้เดือนเมษายนนี้สติปัญญาค่ะ วางแผนว่าจะไปเที่ยวเดือนเมษา น่าจะได้ไปเนาะ ว้าย ใต้สำรับ อุ้ย ขออนุญาตนะคะ อืมขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์เพื่อนๆด้วยค่ะ เบื้องบนมีสิ่งใดจะบอกผ่านพลังงานไพ่ขลังในวันนี้ พลังงานเป็น random และเป็น timeless นะ เก้าเก้าด้วยเลขเฮงเจีย แปดเก้า ป่าประกาศ เอ๊ะ เราเห็นเลขแปดเก้าในไหนอ่ะ อ๋อ แปดเก้าในไพ่ยานาโลก ไพ่ยานาโลก คลิปก่อนหน้านี้ มีแปดเก้าเหมือนกัน คือ ด้วยความเคารพในพลังงานจิตของเพื่อนๆด้วยนะคะ เจตนาบริสุทธิ์ของเพื่อนๆด้วยค่ะ ขออนุญาตถ่ายทอดสารนี้นะ อืม เรียกว่าจิตเพื่อนๆตื่นรู้ท่ามกลาง เรื่องทางโลกนะ ท่ามกลางเรื่องทางโลก คือตอนนี้เพื่อนๆ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเจอเรื่องสิ่งใดมา จะเจอเรื่องเครียดกังวลสับสนกังวลใจทุกข์ใจกิเลสทั้งหลาย อวิชชาทั้งหลาย เพื่อนๆพบถึงซึ่งอิสรภาพ คือวางมันได้เร็ว รู้เท่าทัน รู้เท่าทันมัน เห็นมัน เห็นมัน เห็นความคิดความ รู้คิดเนี่ย เห็นเท่าทันมัน เรียกว่า มันสะท้อนถึงปัญญาที่ไม่หลบหนีแต่ส่องแสงอยู่ท่ามกลางทางโลก ตอนนี้มันเหมือนกันเห็นการเดินทางของจิตอะค่ะเพื่อนๆ การเดินทางของจิตตอนนี้เรียกว่า เพื่อนๆเจอบททดสอบทางทางมนุษย์ โลกมนุษย์ที่ ตื่นรู้ด้วยสติปัญญาและความเข้าใจอย่างลึกซึ้งค่ะนะ อืม ตอนนี้คือ ครูบาอาจารย์บอกว่าไพ่ไพ่ซุนหงอคงเนี่ยเขาเปิดพลังงานของผู้ที่ไม่ยอมจำนนต่อโชคชะตา แล้วก็ ส่วนส่วนเรื่องการปรับประกาศเป็นเป็นไพ่แห่งทูตสวรรค์แห่งการเดินทางจากฟากฟ้าเนี่ยชีวิตกำลังเคลื่อนสู่บทใหม่ แม้เส้นทางจะยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่แต่กำลังเคลื่อนสู่บทใหม่นะคะ มันจะมีไพ่เรื่อง เกี่ยวกับ พลังงานแห่งอิสรภาพนะสะท้อนโลกความจริงอะที่เพื่อนๆต้องเผชิญเพื่อนใช้สมาธิใช้ปัญญาใช้จิตสำนึกอะค่ะที่ยืนยันว่าผู้มีสติย่อมไม่หลงทางเนาะเพราะฉะนั้น มันสะท้อนโลกแห่งความเป็นจริงมันคือภาพของผู้ที่ผ่านความซับซ้อนของโลก เลือกจะยืนด้วยหัวใจที่มั่นคง เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าจะทำการงานอะไรเนี่ยเพื่อนๆใช้ปัญญาเหนืออารมณ์อยู่แล้วล่ะนะมีสติปัญญามี wisdom มาอ้าวตกลงไปใช่ไหมคะ อืม เห็นไหมนะ นะ คือ คือมีสติใช้สติปัญญาค่ะนะ ก็อาจมีการแข่งขัน อาจมีแรงกดดันบ้าง อาจมีคนที่ใช้เล่ห์เหลี่ยม แต่ว่าเพื่อนๆไม่ได้อ่อนแอ ต้องนิ่งนะ จะฉลาด นิ่งแล้วเราฉลาดเราจะเย็นกว่า เพราะฉะนั้นการเดินทางใหม่งานใหม่บทบาทใหม่เนี่ยค่ะเพื่อนๆ จะเปิดทางให้ค่ะ เพื่อนๆทำสิ่งที่ถูกต้องแล้ว ใช่แล้ว มันจะมั่นคง มันจะยั่งยืน เรียนรู้คุณค่าในหัวใจตัวเองนะคะ ตอนนี้ มันสะท้อนความรักที่ต้องการการทนุถนอมอ่ะ เพราะฉะนั้นก็คือต้องฮิว ฮิวใจตัวเองให้มากๆ เพราะฉะนั้นแม้ว่าจะมีคู่ก็ปรับสมดุลด้วยสติมากกว่าอารมณ์แล้วกันนะคะ รักที่แท้มัน มันจะเข้า เข้ามาหาผู้ที่มีธรรมแห่งหัวใจ มี เข้ามาหาผู้ที่รักตัวเองค่ะนะ เนี่ยไพ่ ไพ่ตรงนี้เรื่องอำนาจเนี่ยตรงนี้จะเป็น อ่า เรื่อง เรื่องการวางแผน การรู้จักพอในเรื่องการนำเงินไปใช้อะค่ะ มันจะฟื้นนะคะ อ่า มันจะฟื้นวางแผนให้ดีค่ะ บุญบารมี ตรงนี้อำนาจวาสนามี เพราะฉะนั้นรู้จักใช้ปัญญานะคะ นำในทุกๆอย่าง และการงานการเงินความรักนะคะ โลกซับซ้อนค่ะนะ แต่เราไม่ได้ซับซ้อนตามค่ะ ผู้ทำสมาธิย่อมเห็นทางออก ผู้มีสมาธิมีปัญญา ศีลสมาธิและปัญญา มันไม่ได้มาจากการหนีปัญหา แต่มันมาจากการเราเผชิญปัญหาด้วยสติ แล้วก็เผชิญในที่มันเป็นปัจจุบันขณะ ไม่ต้องไปคิดถึงอดีต แล้วก็ไม่ต้องไปกังวลถึงอนาคต เนาะ ครูบาอาจารย์บอกว่าอดีตเป็นธรรมเมานะ เพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้แหละเป็นธรรมะนะคะ เรียกว่าเมื่อใจสงบนะ โลกเขาก็ อ่อนลงค่ะ เพื่อนๆคือผู้ที่เดินทางระหว่างโลกและธรรม ไม่เคยหลงทางนะ ขอให้เชื่อมั่นว่าทุกบททดสอบนี้ขัดเกลาให้เมื่อนแข็งแรง ลึกซึ้งงดงามสง่างามในชีวิตอยู่เสมอค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ที่กลับมาติดตามกันอีก กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ จะเล่าเรื่องอะไรก็ขอพลังบุญพลังบวกให้กำลังใจกันนะคะ ขอพลังแห่งปัญญาความสงบความหวังอบอุ้มทุกๆหัวใจของเพื่อนๆในวันนี้ค่ะ ขอบุญรักษาคุณพระคุ้มครอง ปกป้องคุ้มภัยโชคลาภมั่งมีบารมีพร้อมพัง ขอทุกทุกท่านเลยถึงซึ่งอริยทรัพย์ทั้งทางธรรมและทางโลก ร้อยพันเท่าหมื่นแสนล้านทวีนะคะ สาธุสาธุค่ะ เราเจอกันนะ สวัสดีค่ะ